สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่านครับตอนนี้ผมขอให้ทุกท่านรวบรวมสมาธิมายังโถแก้วใบใหญ่นี้ด้วยนะครับภายในนี้เราได้บรรจุสารปิโตรเลียมเอาไว้ขอยืนยันว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆแหวกว่ายอยู่ในนี้แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นปลาหรือว่าจุลินทรีย์หรือว่าผู้ช่วยของผมซ่อนอยู่ในนี้แน่ครับอาศัยเพียงแค่พลังวิเศษบวกกับความฉลาดปราดเปรื่องของผมเท่านั้นเองทุกท่านก็จะได้พบกับความมหัศจรรย์แบบฉลาดสุดๆแล้วณ บัดนี้ อ๋อ เฮ้ย จ้า จ้า ฮ่าฮ่า เป็นไงครับ แต่ยังไม่หมดแค่นี้ก่อนอื่นขอกำลังใจหน่อยแล้วก็ช่วยยกฝาออกด้วย ขอบใจ เชื่อในสิ่งที่เห็นเห็นในสิ่งที่เชื่อใช่แล้วครับ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีสูดลมหายใจเข้าให้ลึกๆเพราะช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุด จะเกิดขึ้นแล้ว ใช่ เดี๋ยวยังไม่พร้อม โล่งอก ขอบคุณครับ ครับแฟนรายการพิกัดเคลเวอร์ผู้รอบรู้เรื่องวิทยาศาสตร์คงไม่เชื่อสายตาตัวเองแน่ว่าของเหลวในโถตกอยู่ใต้คำสั่งของผมนะครับใช่แล้วล่ะครับ แต่ว่าเรามีเคล็ดลับอะไรซ่อนเอาไว้หรือเปล่าบางทีผมอาจจะซ่อนท่อเอาไว้ด้านล่างแล้วก็แอบกดปุ่มให้อากาศเข้ามาโดยที่คุณไม่สังเกตหรือว่าของเหลวชนิดนี้มีลักษณะเป็นแม่เหล็กไม่ต่างจากรถถังหรือว่าหอไอเฟลเลยหรือว่าของเหลวนี้จะได้รับแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องปล่อยรังสีอัลตราซาวด์ที่เราซ่อนไว้ใต้โต๊ะกันแน่ละครับคุณอริชมัน
เราจะมาช่วยกันหาคำตอบเดี๋ยวนี้เลยค่ะว่า เพราะเหตุใด ของเหลวในโถใบนั้นจึงเคลื่อนไหวได้ ข้อ 1 มีท่อส่งอากาศซ่อนอยู่ด้านล่าง หรือข้อ 2 มีแม่เหล็กซ่อนอยู่ หรือจะเป็นข้อ 3 เป็นเพราะเวทมนต์ของคลื่นอัลตราซาวด์
ได้เลยครับจัดให้ผมขอเชิญทั้งสามท่านให้มาตรงนี้ได้เลยจะได้เห็นกันจ่าๆไปเลยครับ ระหว่างนี้ผมจะเปิดผ้าคลุมโต๊ะให้ดู นี่ เห็นหรือยังว่าไม่มีอะไรซ่อนอยู่ทั้งนั้นนะครับไม่มีเครื่องอะไรเลยมีเพียงสายเคเบิลเท่านั้นเองครับเพื่อเอาไว้ใช้กับแม่เหล็กนี่นะครับ งั้นก็ได้คำตอบแล้วล่ะว่าทั้งข้อ1และข้อ3นั้นผิดนะครับที่ถูกต้องคือข้อ2ครับเราได้ติดแม่เหล็กเอาไว้ต่างหากนะครับ ตอนนี้ Professor Lukinger พร้อมแล้วที่จะปล่อยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าให้เราชมกันแล้วล่ะครับ เอาเลยครับ
โอ้โห
เอาระวังหน่อยนะครับมันอาจจะทำให้เสื้อผ้าคุณเลอะเทอะได้นะครับผมขอเตือนไว้ก่อน
โอ้คุณบอนนี่เนี่ย โอ้ เปื้อนหมดเลย
ครับสารที่อยู่ในโถนี่ก็คือ ferrofluid ครับมาจากภาษาละติน ferro แปลว่าเหล็ก fluid คือของเหลวใน ferrofluid ประกอบด้วยโมเลกุลขนาดเล็กมากๆมากมายที่เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆตามแรงเฉื่อยของน้ำหรือว่าในที่นี้ก็คือน้ำมันนะครับในโมเลกุลเหล่านี้ประกอบด้วยโคบอลต์แมกเนไทต์นิกเกิลและเหล็กนะครับโมเลกุลที่มีขนาดเพียง10นาโนเมตรเหล่านั้นจะจับตัวกันเป็นชั้นๆบนผิวของเหลวและเมื่อสารนี้ทำปฏิกิริยากับพลังแม่เหล็กก็จะเกิดการรวมตัวคล้ายสายน้ำตามพลังของสนามแม่เหล็กครับ และเพราะเหตุใด ต้องมีเจ้าสิ่งนี้ขึ้นมาด้วยครับก็ใช้เพื่อการรวมมวลของเหลวและรักษาความเย็นของลำโพงแต่ว่าในทางการแพทย์ก็มีการนำเฟอโรฟลูอิดมาใช้เช่นกันครับตอนนี้กำลังมีการวิจัยเพื่อนำเฟอโรฟลูอิดมาใช้ในการรักษาเนื้องอกโดยจะใช้เป็นตัวช่วยลำเลียงยามารักษาเนื้องอกไงครับเอาละครับกล้องช่วยจับมาที่ขวดเล็กๆนี่หน่อยครับสมมติว่ามันคือหลอดเลือดแดงนะครับดูสิครับเห็นไหมครับ เห็นไหมว่าของเหลวได้รับพลังมหาศาลจากสนามแม่เหล็กจนเกิดการรวมตัวกันแล้วค่อยๆไหลขึ้นมาครับพลังของแม่เหล็กจะช่วยนำตัวยานี้ไปยังส่วนที่เป็นเนื้องอกเพื่อทำการรักษานะครับคุณเอริชมัน